สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ เมย์แสงสิริโกมลค่ะ คลิปนี้นะคะเมย์จะพามาชมปรกใบมะขามนะคะของวัดราชโอรสค่ะ โดยท่านเจ้าคุณผลวัดหนังนะคะ เป็นผู้ปลุกเสกค่ะ รุ่นนี้นะคะ สร้างปี สองห้าศูนย์หก ค่ะ จุดที่ใช้ดูก็มีอยู่ไม่กี่จุดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ปรกใบมะขามรุ่นนี้นะคะ ถือว่าเป็นปรกรุ่นแรกของท่านเจ้าคุณผลเลยนะคะ ด้านหน้านะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็แค่จำพิมพ์พระเอาไว้นะคะ ด้านหลังนะคะมีอักษรรอเรือที่ย่อมาจากวัดราชโอรสนะคะ ตัวรอเรือนี้นะคะ บางองค์ติดชัดบ้าง ไม่ชัดบ้าง อาจจะมีแบนบ้างก็ขึ้นอยู่กับตอนปั๊มนะคะ ตามขอบขององค์พระนะคะ จะมีครีบปลิ้นค่ะ ทุกองค์นะคะมากน้อยก็ต้องมีนะคะ แล้วก็สังเกตเห็นนะคะว่าจะมีเส้นจางๆอยู่ค่ะ เส้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นรอยของบล็อกค่ะ ลักษณะตัวตัดจะเป็นแบบฉีกครึ่งนะคะ ส่วนรอยตัดนะคะ ถ้าเรามองจากด้านหน้าค่ะ ให้ดูฝั่งซ้ายบริเวณข้อศอกองค์พระนะคะ ตรงนี้ค่ะจะมีบั้งใหญ่หนึ่งบั้งนูนออกมานะคะ จุดนี้นะคะจะเป็นตัวจบค่ะ
จบแล้วนะคะ วิธีดูปรกใบมะขามรุ่นนี้ค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ